ราคาถาบูชาหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจังหวัดสระบุรีนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอิติอะระหังสุขโตอินทัสโรหลวงพ่อยอดนามมะเต ประสิทธิเมนะโมพุทธายะอิติอระหังสุขโตอินทัสโรหลวงพ่อยอดนามะเตประสิทธิเมนะโมพุทธายะอิติอระหังสุขโตอินทัสโรหลวงพ่อยอดนามะเตประสิทธิเมนะโมพุทธายะ อิติอระหังสุขโตอินทัสโรหลวงพ่อยอดนามะเตประสิทธิเมนะโมพุทธายะอีติอระหังสุขโตอินทัสโรหลวงพ่อยอดนามมะเตประสิทธิเมนะโมพุทธายะอีติอระหังสุขโต อินทัโรหลวงพออ αι, ่พายาอ,อ,งงพอยอดนามมาเต αι, ประสิทธิเมนะโมพุทธายะอิติอะระหังสุขโตอินทัโรหลวงพ่อยอดนามมาเตประสิทธิเมนะโมพุทธายะอิติอะระหังสุขโตอินทัโรหลวงพ่อยอดนามมาเต ประสิทธิเมนะโมพุทธ,ธายะอิติอะระหังสุขโตอินทสโรหลวงพ่อยอดนามมะเตประสิทธิเมนะโมพุทธ,ธายะ